เอาละค่ะ มาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า ใครที่ตามราคาทองคำอยู่ วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่คงแบบใจหายใจคว่ำกันน่าดูเลยนะคะ เปิดตลาดมาปุบ หายไปเลย พันสามร้อย บาทต่อบาททองคำ มันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย มันคือ flash crash ใช่ไหมคะ
มันเหมือนกับเป็น perfect storm เลยครับ คือมี สาม เรื่องใหญ่ ๆ มาเจอกันเป๊ะ ๆ ในวันเดียวกันพอดี ไม่ใช่แค่เรื่องกลไกตลาดปกติเลยนะ มีทั้งเรื่องตลาดแร่เงิน ตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกา แล้วก็เอ่อข่าวใหญ่เรื่องรัสเซียยูเครนเข้ามาอีก วันนี้เราจะมาค่อยๆ แกะกันทีละปมเลยครับว่าพายุลูกนี้มันก่อตัวขึ้นมาได้ยังไง
โอเคค่ะ ประเด็นแรกนี่น่าสนใจมากเลย ปกติเราจะคิดว่าทองคำเป็นสินทรัพย์หลัก แต่ครั้งนี้กลายเป็นว่าแร่เงินเป็นตัวลากลงมาซะงั้น มันเกิดอะไรขึ้นในตลาดแร่เงินกันแน่คะ
ใช่เลยครับ เหมือนน้องลากพี่ลงเหวไปด้วยเลย คือวันก่อนหน้านั้นราคาแร่เงินในตลาดโลกร่วงหนักมากครับ เกือบเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในวันเดียวเลย
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ สาเหตุก็เพราะตลาด ซี เอ็ม อี หรือ Chicago Mercantile Exchange เขาประกาศเพิ่มเงินวางหลักประกัน หรือที่เรียกว่า Margin สำหรับสัญญาซื้อขายล่วงหน้าของแร่เงิน
อ๋อ พอโดนเรียก margin เพิ่ม คนที่เล่นโดยใช้ leverage ไว้สูงสูงๆ ก็ต้องรีบหาเงินสดมาเติม ไม่อย่างนั้นจะโดนบังคับขายหรือ force sell ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ แล้วในสถานการณ์ที่มันบีบคั้นแบบนั้นนะครับ สินทรัพย์ที่สภาพคล่องดีที่สุด ขายง่ายที่สุดก็คือทองคำครับ
ก็เลยโดนเทขายไปด้วย
กลายเป็นว่าคนเทขายทองเพื่อเอาเงินสดไปอุ้มสถานะฝั่งแร่เงินกันจ้าละวัน มันเลยเป็นโดมิโนล้มทับกันมาเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ เรียกว่าโดนหางเลขไปเต็มๆ แล้วในขณะที่ตลาดโลหะมีค่ากำลังปั่นป่วนอยู่ ก็ดันมีข่าวจากฝั่งอเมริกาเข้ามาซ้ำเติมอีก
มาแบบพอดิบพอดีเลยครับ สหรัฐรายงานตัวเลขยอดขายบ้านที่รอการปิดการขายของเดือนพฤศจิกายน ซึ่งผลออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้เยอะมาก
เยอะมากนี่ขนาดไหนคะ
สาม เท่าครับ
โห สามเท่าเลยเหรอคะ แสดงว่าเศรษฐกิจเขายังแข็งแกร่งมากๆ แบบนี้ก็ส่งผลกับค่าเงินดอลลาร์โดยตรงเลยสิคะ
ใช่ครับ พอตัวเลขเศรษฐกิจดีเกินคาดปุ๊บ เงินดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นทันที ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย ทองคำกับดอลลาร์จะสวนทางกันอยู่แล้ว
อืม
พอดอลลาร์แข็ง ทองก็เลยถูกกดดันลงไปอีกชั้นหนึ่ง ที่สำคัญคือนักลงทุนมองว่าพอเศรษฐกิจยังดีแบบนี้ ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดก็อาจจะเอ่อไม่มีเหตุผลให้ต้องรีบลดดอกเบี้ยเร็วๆนี้
เท่ากับว่าโดนไปสองเด้งแล้ว ทั้งจากแร่เงิน ทั้งจากค่าเงินดอลลาร์ แต่เหมือนยังมีอีกปัจจัยที่ สาม ที่เป็นตัวปิดเกมเลย คือเรื่องภูมิรัฐศาสตร์
ปัจจัยนี้เรียกว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมเลยครับ คือมีข่าวความคืบหน้าครั้งใหญ่ของแผนสันติภาพระหว่างรัสเซียยูเครน
แผนสันติภาพ
ครับ ที่นำเสนอโดยโดนัลด์ทรัมป์ มีการประกาศออกมาเลยว่าข้อตกลงคืบหน้าไปแล้วกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่คือใกล้ความจริงมากๆแล้วนะคะ แล้วรายละเอียดในข้อตกลงมีอะไรที่ทำให้ตลาดตอบรับรุนแรงขนาดนี้ค่ะ
ประเด็นสำคัญคือการรับรองความปลอดภัยให้ยูเครนยาวนานถึง สิบห้า ปี แล้วก็มีการจัดตั้งเขตปลอดทหาร พอข่าวนี้ออกมาตลาดก็ตีความทันทีเลยว่าสันติภาพใกล้จะมาถึงแล้ว
อ๋อ
ครับ ความเสี่ยงจากสงครามที่เคยเป็นปัจจัยบวกดันราคาทองคำมาตลอด มันกำลังจะหายไป คนที่ถือทองคำเพราะเหตุผลนี้ก็เลยเทขายทำกำไรออกมากันยกใหญ่เลยครับ
โห ฟังดูแล้วเหมือนทุกอย่างประดังเข้ามาในวันเดียวกันจริงๆนะคะ เป็นเรื่องของจังหวะเวลาล้วนๆเลย ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญสำหรับคนที่มีทองอยู่ในมือ หรือคนที่กำลังเล็งๆจะซื้อ สถานการณ์แบบนี้เราควรจะตั้งรับกันยังไงดีคะ
ผู้เชี่ยวชาญอย่าง เอ็ม ที เอส Gold เขามองว่านี่เป็นแค่การพักตัวระยะสั้นๆนะครับ ไม่ใช่สัญญาณของขาลงจริงจัง
แค่พักตัว
ครับ สำหรับคนที่มีกำไรอยู่แล้ว เขาแนะนำว่าอาจจะแบ่งขายทำกำไรออกมาบ้างสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อลดความเสี่ยง
เป็นการล็อกกำไรไว้ก่อนเพื่อผันผวนต่อ แล้วสำหรับสายที่รอซื้อล่ะคะ เห็นราคาลงมาขนาดนี้คงมือไม้สั่นหลังจะเข้าแล้ว
ใจเย็นๆก่อนครับคำแนะนำคืออย่าเพิ่งรีบช้อนทั้งหมด ให้ใช้วิธีทยอยเข้าซื้อดีกว่า โดยเฉพาะถ้าเห็นราคาลงไปใกล้ๆแนวรับสำคัญ แถว หกหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท
อืม
และที่สำคัญคือควรรอดูสถานการณ์หลังวันที่ ห้า มกราคมปีหน้าไปก่อน เพราะตอนนั้นตลาดโลกจะกลับมาเปิดทำการกันเต็มรูปแบบแล้ว
แสดงว่าภาพใหญ่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ยังดูดีอยู่ใช่ไหมคะ แม้จะเปิดตัวได้น่าหวาดเสียวไปหน่อย
นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ยังมองแบบนั้นครับ ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทองยังมีโอกาสทำสถิติสูงสุดใหม่ได้อีก เพราะปัจจัยใหญ่เรื่องแนวโน้มการลดดอกเบี้ยของเฟดยังรออยู่ครับ
ชัดเจนเลยค่ะ สรุปว่าการดิ่งลง หนึ่งพันสามร้อย บาทครั้งนี้ ก็คือผลพวงจากพายุ สาม ลูกที่พัดเข้ามาพร้อมกันพอดี ทั้งแร่เงิน เศรษฐกิจสหรัฐ และข่าวดีเรื่องสันติภาพ ถึงจะดูน่ากลัวแต่ก็อาจเป็นการปรับฐานเพื่อเตรียมวิ่งต่อในรอบใหม่ปีหน้า
ใช่ครับ แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังจับตาปัจจัยระดับโลกเหล่านี้อยู่ มันมีอีกหนึ่งตัวแปรในบ้านเราที่น่าสนใจมาก และยังไม่มีใครพูดถึงเท่าไหร่
คือเรื่องอะไรคะ
นั่นคือวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะถึงนี้ จะมีการลงทะเบียนโครงการปิดหนี้ไวไปต่อได้ ซึ่งเป็นโครงการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อย
อ๋อ โครงการของรัฐบาล
ครับ นี่เลยเป็นคำถามสำคัญที่ต้องขบคิดต่อว่าโครงการนี้จะทำให้คนมีเงินเหลือในกระเป๋ามาซื้อทองเก็บออมมากขึ้น หรือจะทำให้เกิดแรงเทขายทองคำเพื่อเอาเงินสดไปโปะหนี้กันแน่ ผลกระทบต่อสภาพคล่องของตลาดทองในบ้านเราจะเป็นอย่างไร นี่คือตัวแปรที่เราต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดในปีที่จะถึงนี้เลยครับ